มีมดกลายพันธุ์กลุ่มหนึ่ง มันกำลังคลานเข้าหาทารกอย่างช้าๆ แม่ของทารกรีบคว้าลูกขึ้นมา แล้วโยนลูกไปให้ไกลจากฝูงมด แต่ตัวเธอกลับไม่สามารถหนีรอดจากมดเหล่านั้นได้ มดไม่ได้หยุดแค่นั้น พวกมันเคลื่อนที่เหมือนกระแสน้ำหลากมุ่งตรงสู่เมือง ผู้คนต่างหวาดกลัว และพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ใครก็ตามที่ล้มลง จะถูกมดรุมกินในไม่กี่วินาที กองทัพรีบรุดเข้ามาเพื่อกำจัดมด ใช้ปืนพ่นไฟเผาฝูงมด แต่จำนวนของมดนั้นมากเกินไป จนทหารต้องทิ้งอาวุธและวิ่งหนีเช่นกัน ท่ามกลางความโกลาหล ทหารนายหนึ่งเกิดความคิดขึ้นมา เขานำถังน้ำมันเปิดฝาวางไว้บนรถมอเตอร์ไซค์ ขี่รถไปพร้อมกับปล่อยน้ำมันไว้ตามพื้น จากนั้นก็จุดไฟเผาน้ำมัน ทำให้เกิดกำแพงไฟกันฝูงมดไว้ ช่องทางหนีจึงเปิดขึ้น ทำให้ประชาชนบางส่วนรอดชีวิตมาได้ เพื่อกำจัดมดให้หมดสิ้น นักวิทยาศาสตร์ได้คิดค้นปืนเลเซอร์ทรงพลังขึ้นมา มันสามารถทำลายมดเป็นฝูงได้ในพริบตา ด้วยอาวุธใหม่นี้ พวกเขาผลักดันฝูงมดออกจากหมู่บ้านเข้าสู่ป่า เป้าหมายคือกำจัดรังของพวกมันให้สิ้นซาก แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น มดกลายพันธุ์อีกครั้ง พวกมันรวมตัวกัน และเปลี่ยนร่างกลายเป็นงูยักษ์ตัวหนึ่ง